สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการสหพัฒน์ทีวี รีวิว วันนี้นะครับผมมี Smart TV 4K ในระบบ Android ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Panasonic มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับผมจะมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรดีๆ น่าสนใจนั้น ไปดูกันเลยครับ และนี่คือหน้าตาของทีวี Panasonic รุ่นใหม่ปี 2020 นะครับ ชื่อว่ารุ่น HX650 Series ครับผม มีด้วยกันทั้งหมด 4 ขนาดครับ คือ 43 นิ้ว 50 นิ้ว 55 นิ้ว แล้วก็ 65 นิ้วนะครับ ในส่วนที่เราทำการรีวิวอยู่เนี่ย ก็คือตัว 50 นิ้วนะครับ เพราะว่าตัว 55 และ 65 เนี่ย ยังไม่ได้มีจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับผม ซึ่งจะเข้ามาในเร็วๆนี้ ส่วนดีไซน์นะครับ เป็นดีไซน์แบบไร้ขอบนะครับ ในส่วนของสเปคนะครับ ความละเอียดภาพแน่นอนว่าเป็นระดับ 4K เป็น Smart TV นะครับ ต่อ Wi-Fi ได้ เป็น Android 9.0 นะครับผม ตัวนี้นะครับ Panasonic ก็จะมีตัว Dolby Vision HDR Dynamic นะครับ ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำของรายละเอียดและสีสันได้ยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งภาพและเสียงเลย ตัวนี้นะครับ ทาง Panasonic ก็ได้ทำการคิดค้นร่วมกับทางทีมงานของ Hollywood นะครับ เป็น Hollywood Setup นะครับ เพื่อทำให้ตัวชิปประมวลผลนะครับ ที่เราเรียกว่า Extra Common Drive นะครับ มีการควบคุมแสงสีให้เหมือนภาพเนี่ย หรือว่าคนที่ชอบการชมหนังภาพยนตร์เนี่ย เหมือนดูหนังฮอลลีวูดเลยครับ ทั้งภาพแล้วก็สีจะอยู่ในโทนอารมณ์ของทางฮอลลีวูดเลยสำหรับใครที่เป็นแฟนของทางฮอลลีวูดนะครับ คงจะชอบรุ่นนี้กันมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งจุดแข็งหลักๆของทาง Panasonic นะครับ ก็คือ Vivid Digital Pro นะครับ ภาพของเขาว่าจะถูกเซตมาให้เป็นกลาง สีสัน สมจริง สวยงาม แล้วก็เป็นธรรมชาติที่สุดเลยนะครับผม ในส่วนของตัวทีวีนะครับของ Panasonic เนี่ยก็เป็น Android TV นะครับ สิ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้ก็คือ Google Play Store นะครับ ในส่วนนี้ทาง Panasonic เนี่ยมีแอปให้เราโหลดได้นะครับ เป็นภาพยนตร์แล้วก็รายการจากสตรีมมิ่งต่างๆนะครับ กว่า 500,000 รายการ ไม่ว่าจะเป็นแอป Netflix YouTube Play Store เนี่ยก็จะมีทั้ง True ID ด้วย แล้วก็จะมีทั้ง Line TV ที่เพื่อนๆชอบชมกันนะครับ สามารถที่จะรับชมโหลดจากทางด้านของ Google Play Store เนี่ยเข้าไปในเครื่องได้เลยนะครับครับและในส่วนของหน้าตาของทีวีตัว HX 650 Series นี่ครับนี่จะเป็นแอปด้านในนะครับ ก็จะเป็น Android 9 นะครับผมก็จะมี Netflix YouTube True ID Line ต่างๆ ที่เราสามารถทำการโหลดได้จากตัว Google Play Store แอปนี้นะครับผม ซึ่งเครื่องเนี้ยมันจะมีแอปได้มากกว่า 500,000 แอปนะครับ ถ้าเราโหลดจาก Google Play Store ใช้ได้กระทั่ง Facebook ด้วยนะครับผม ซึ่งแอปที่เราใช้บ่อยๆ มันก็จะมาขึ้นอยู่ในแท็บพวกนี้นะฮะ เราสามารถทำการขยับแอปไหนที่เราชอบเราสามารถเลื่อนขึ้นมาให้อยู่ด้านหน้าได้นะครับ สามารถที่จะเข้าถึงการใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างถ้าเราเข้าไปในแอปนะครับ ก็จะมี TrueID นะครับ ในส่วนของ TrueID นะครับ อันนี้คือจะเป็นหน้าหลักของทาง TrueID TV นะครับ ที่เราสามารถโหลดได้จาก Google Play Store นะครับ เราสามารถที่จะชมช่องต่างๆ ได้แบบถ่ายทอดสดนะครับ เราสามารถดูได้หลายช่องเลยนะครับ โดยที่เรามีแค่อินเทอร์เน็ตอย่างเดียว เราไม่จำเป็นต้องต่อตัว กล่องจานดาวเทียม หรือสายอากาศเลยนะครับ ในเมื่อมันเป็น Android TV นะครับ มันก็จะสามารถทำได้ก็คือโหลดแอปใช่ไหมครับ ทีเนี้ยมันก็จะมีแอปบางตัวนี่ช่วยทำให้มือถือกับทีวีของเราเนี่ยเชื่อมต่อกันได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นแอปตัวนี้นะครับ Air Screen นะครับ สามารถโหลดได้ที่ Google Play Store เหมือนเดิมนะครับ แอปเนี้ยมันจะช่วยทำให้ทีวีและมือถือของเราอะเชื่อมต่อกันผ่าน Screen Mirroring นะครับ ถ้าเป็น iPhone นะครับ เราก็จะเข้าไปที่แอปนี้ใช่ไหมครับ แล้วกดเริ่มครับ ในระหว่างนั้นนะครับ เราก็ไปที่ทางมือถือของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Screen Mirroring นะฮะ แล้วก็ต่อตัวนี้นะฮะ GX6 นะฮะ ก็คือเป็นทีวีเครื่องนี้นั่นเอง ทีเนี้ยเงื่อนไขในการเชื่อมต่ออีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องทำการต่อ Wi-Fi อยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับเนี่ยทีนี้มันก็จะเชื่อมต่อกันนะฮะ จะเป็นหน้าจอเดียวกันนะฮะ หลังจากนั้นเราสามารถที่จะเข้าแอปต่างๆนะฮะ ก็จะอยู่ในหน้าเดียวกันเลย ตัวนี้ครับของ Panasonic รุ่นใหม่ปี 2020 นี้ มันจะเป็นตัว Bluetooth 4.0 นะครับ สามารถรับส่งสัญญาณภาพและเสียงได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้วนะครับ ในส่วนของตัว Panasonic รุ่นนี้นะครับ ในเมื่อเป็น Android 9 นะครับ ก็จะมี Google Assistant มาให้นะครับ ซึ่งปุ่มก็จะเป็นปุ่มสีขาวอยู่ที่กลางรีโมทนะครับ เราสามารถกดเพื่อที่จะพูดสิ่งที่เราต้องการทราบ แล้วก็ search ขึ้นมาให้เราดูด้วยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับไฮไลท์ฟุตบอล นะครับ ตัวทีวีก็จะทำการ search ไฮไลท์ฟุตบอลบน YouTube มาให้เราได้ดูนะครับ เราสามารถที่จะดูคลิปบอลต่างๆ ได้อย่างง่ายโดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าแอป YouTube นะครับสำหรับทีวี Panasonic HX650 Series รุ่นนี้นะครับ จุดเด่นของมันก็คือการให้ภาพแสงแล้วก็เสียงที่เป็นกลาง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง Panasonic นะครับ ซึ่ง Panasonic เนี่ยก็ทำการร่วมคิดค้นเทคโนโลยีต่างๆ ที่เกี่ยวกับชิปแล้วก็ภาพนะครับ ร่วมกับทาง Hollywood Setup นะครับ ซึ่งทำให้ภาพเนี่ยหรือเสียงหรือสีเนี่ยออกมาในระดับของ Hollywood เลยนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับทีวี Panasonic รุ่น HX 650 Series ที่ผมได้แนะนำไป หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาชมสินค้าจริงๆนะครับ สามารถเข้ามาชมได้ที่สหพัฒน์ทีวีของเราได้เลยนะครับ มีทั้งหมด 5 สาขานะครับ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage สหพัฒน์ทีวีนะครับ หรือ Line Official ของเราได้เลย ส่วน EP หน้าจะมีสินค้าอะไรดีๆ มาแนะนำฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ทางผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ